พี่น้องเด้อเริ่มแล้วเด้อนี่ ทางซุ่ม บ้านฮักพอลูกคู่บุญนี่เริ่มเคลื่อนไหวแล้วพี่น้อง เนี่ย
อันนี้ซ่อมก่อนค่ะ
ฮะอันนี้ซ่อมแมันบ่
ซ่อมข้อกัน
บักพริกนี่ยะเอาให้มันเหลือกลับขึ้นเมื่อจักหน่วยเลยเด้อนี่ <laughs> ตอนนี้แม่กำลังหากินข้าวกินน้ำพี่น้อง ครับนี่คุณแม่
บัดเบิ้งก็คือจอย
โอ้ ฮะ
บัดอยู่นี่ก็นักบวช
บ่
เออบัดเบิ้งสิ
เอาข่อยคือเป็นหลายแนวแท้ครับ ครับแม่
อันนี้ช่องอะไรคะนี่
ฮะ
เอาเหรอโอ้ย
ช่องนี้ยังก็จำซื้อบ่ได้
โอ้ยใส่แว่นจำบ่ได้
อัน ช่องบ่ใหญ่ก็เลยอั่นบ่ใครมีคนฮู้
อันนี้บ้านฮักวรชัยนะจ้า
ครับ
จ้า
ช่องพ่อใหญ่ฝากกดติดตามวรชัยนะเด้อจ้า
ครับ
ผู้ใหญ่ผู้จัดการส่วนตัวไม่มาเหรอคะ
อ๋อผู้จัดการผู้จัดการมัดเชือกไว้แล้ว โอ้ แม่เรากินข้าวอยู่ โอ้สุดยอดอีหลี อ้าวพระเอก
สวัสดีครับเชิญด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดมาฮอดมาถึงแล้วครับ
พี่น้อง มา อืม อืมแล้วมาดูแลเองกับมือเลยเด้ โอ้ย ซุ่มพระเอกว่าเราใช่คกใหญ่วะ มักมองคกใหญ่นี่แหละ ฮะ บ่แม่ ว่าเป็นตายานแท้ มาเด้อนี่ทางเต้นพระเอกว่าเราใช่
อ่าครับเชิญเชิญพี่น้อง
สวัสดีครับไอ้วรชัยครับสวัสดีครับ
ครับผมเอามาฮอดตะโดนหรอบ่
รอดแล้วครับ
คุณลือซ่าเด้อ
หนาวบ่ครับ
ฮะ
ไปขึ้นหนาวเถอะ
หนาวจะได้ เอาน้ำพรม บรรยากาศ โอ้คนมาหลายแล้วพี่น้อง หัวใจดวงเดียวกันได้ดิ
ปาดผู้ใดนี่ สวัสดีครับ
ครับ
ปาด
อันนี้นี่บอกพระเอกวัดศิวดล ฮะ
ได้ยินข่าวว่ารถเป็นหยังอยู่อยู่ป่าบ่
ฮะ
รถเป็นหยังอยู่ป่า
โอ้ยอัน
หรือว่าเก็บเห็ด
หัวเทียนอันอันหัวเทียนมันบ่แบดหัวรวม
พาเพิ่งได้นอนเลยเนี่ยเพิ่งตื่นหกโมงเช้าไอ้เพิ่งนอนตื่น
เพิ่งนอนตื่น
มาแต่มึงมาแต่มื้อเช้าเนี่ยหกโมงเช้า
อืม อืมกินข้าวไปฮะนี่กินข้าวไป
ยัง
อืมแต่บ่บ่ทันกินยางกายมาหาที่แตกยาหลาดก๋วยเตี๋ยว <laughs> คือว่าไปกินไปกินตำบักหุ่งน้ำไปกินตำบักหุ่งน้ำน้องไป
โอ้ ผู้เลี้ยงแหน่ โอ้ยคุณเราไปเอาคุณเราไป
ฮะ
คุณพูดคุณ
ใส่ ซื้อน้ำแข็งมาแซ่นั่งนะ <laughs> โอ้เฮ็ดเวียกบ่ปานใดพี่น้องแต่ว่ากินข้าวนี่สู้ตาย ทั้งอาและหลาน
น้ำตำส้มตำ
บ่ ร้านใหญ่ร้านดังแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อยู่ชลบุรีติ
แม่นจ้ะ
ร้านดังจากชลบุรี
ร้านนี้หยังก่อ
แซ่บอุดรต้มเส้นขนมจีนร้อน
แซ่บอุดรแซ่บอีหลีพี่น้อง
แซ่บ
คือซื้อยาวแท้
แซ่บจิ๊ดจ๊าด
ต้มเส้นเนี่ยคือต้มต้มเส้นอุดรยกไปไว้ชลบุรีมันเป็นของ
อืม
ที่หากินยากที่สุด
ต้นตำรับ
เออ
เป็นเป็นของต้นตำรับของอุดรเลย
original เลยมันเหรอ
ก็คือว่ามันหากินยากชลบุรี เวลาคนอุดรไปคนอุดรขอนแก่นสกลนครหนองบัวลำภูโคตรหนองคายให้เจ้าที่รู้จักดี
อืมต้มเส้นเนี่ย
แม่นจ้ะ
หากินยากกว่านั้นสิ
คือ แม่นจ้ะคือต้นต้นตำรับเป็นสิอยู่ทางนั้นคน ขอนแก่นอุบลเอ้ยขอนแก่นอุดรใช่ไหมเขาเจ้าอยู่ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอ่ามีข้อมูลอุตสาหกรรมมาเสีย
เออ เออ
มันหากินยากมันหาเป็นร้านที่แบบเด็ด
ก็เลยเอาไปเสิร์ฟหม่องพุ่นเลย
แม่นจ้ะก็พอเสิร์ฟปุ๊บเฮ็ดปุ๊บเขาเจ้าโอ้โหขายดีแฮง
เออ เอาบอกบอกพิกัดแน่บอกพิกัดแน่
พิกัดค่ะเซเว่นบ้านโป่งตะมุกค่ะบ่ได้มีแค่ต้มเส้นนะคะมีขนมเส้นฮ้อนค่ะบีบสดๆฮ้อนๆให้เบิ่ง
โอ้ อืม โอ้ อ่อนซ่อน
ส้มให้ได้กินกันอยู่ อยู่ร้าน
อืม
เดี๋ยวไปเที่ยวเดี๋ยวไปอุดหนุน
ไปนั่งกินอยู่ร้านไปผู้ใดไปเที่ยวชลบุรีค่ะอย่าลืมแวะอย่าลืมแวะ
อืม ใครบอกไปเที่ยวบ่ต้องไปแล้วว่า
โอ้ยก็ไปยามแน่
ฮะ ไปได้คือเขา อืมไปธุระกายทางไปไปเฮ็ดงานกับไปกินได้ อืม
ร้านนี้แซ่บสุด
อืม
เลิศไปค่ะแซ่บ
แมน
แม่ค้าแซ่บสุด
เข็นพม่าโพดอยู่มื้อนั้น
ต้มต้มเส้นบ่ปานใดต้องแม่ค้าแซ่บสุด
ร้านนี้ล่ะร้านนี้ล่ะแซ่บอุดรนี่ล่ะ
ร้านนี้ล่ะแซ่บสุด
แซ่บอุดรบ่พม่าวางไหน
เฮ้อ
เพิ่นวางไหน
เส้น เปื่อยเลย <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วมาหอดแล้วสั่งเส้นเละเส้นเละนะเจ๊เจ๊เส้นเละ
เละเละ
ลวกมาไงเลย
เอาว่าเส้นเละเตียง
เอาซิมไป
อืม
มามา
ซีมแล้ว
เดี๋ยวสิตามอีก
โอ้แซ่บอีหลีพี่น้องตำบักหุ่งกับบ่ธรรมดาเด้อ
หอมมากส้ม
signature ของร้านเลยคือปูดอง
บ่ได้หอปูดอง
ฮะ
บ่ได้หอปูดองมาก
บ่
สิไม่เจอคือปลาแดก
โอ้ปลาแดก
ปลาแดก คือ
หอมเลย
สุดยอดแล้วหอมนัวนัว
ผู้ใดไปร้านผู้สาวขาเลาะขันบ่ได้ใส่น้ำหอมไปเอาปลาแดกแล้วท่าโตโลด หอมทุกขวดแล้วว่า โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้อง
น้องน้ำพาทาพญาผานแล้วเนี่ย
อืมสาว
น้องน้ำมาผู้เดียวพญาผาน
สาวนิกประลานใจ
พาทาแล้ว
มาแล้วพยาบาล
โสดโสดว่าก็ยังนี่ขอถาม
โสดค่ะ
โสดอีกแล้ว
โสดค่ะ
มีรุ่น บอกเลยมีรุ่นงานนี่
อยากมีโมเมนต์นี่ไหม
อยากมีโมเมนต์นี่
อยากมีโมเมนต์นี่ไหม
ผู้ใด
โสด
กินตำบักหุ่ง
ถ้าเห็นถ้าเห็นมา
มันแสบปาก
ถ้าเห็นมากับครอบครัวก็แสดงว่าบ่โสดแต่นี่มาผู้เดียว
อืม
ขับรถมาจากชลบุรี มาฮอดนี่ผู้เดียว
อืม จักละเนาะอย่าเป็นคือเขาว่าเนาะตัวแฟนว่าจังได้ อืมพี่น้องปลาแดก ขายดิบขายดีส่งแทบประท่าน โอ้
น้ำมีก้อนแสบแสบ
แอบบ่พอเหรอ ตามอีกก่อนโซ่อีกก่อน
ครบรส เผ็ดเปรี้ยวหวาน เอาสำหรับพี่น้องเด้อผู้ใดประท่านมาฮอดเด้อพี่น้องเด้อสำหรับผู้ที่สิเดินทางมาจะสลาใจ เพิ่นว่ามื้อนี้คนหลายแห้งอีหลีมาก่อนนั่งหน้านี่เพิ่นว่ามาช้านั่งหลังมาทีหลังยืนเออหลังจากยืนสังกะสีแตกบัดนี้ ฟ้าวมาฟ้าวมา ฟ้าวมาให้ท่านข่อยเด้อผู้ใดก็ได้ ตั้งแต่ข่อยจังไดจังหนึ่งข่อยวี่เวิบเด้ โอ้ยดีใจหลายพี่น้องมื้อนี้พี่น้องมาหลายโอ้ น้ำหนักลงสามโลครับ
ฮะ
ไปสั่งน้ำหนักลงสามโล
เบาหวานกินบ่
งอเฮียออก ลงทางก็กำลังทำงาน ตำเป็นตำ สงสัยเมื่อแรงจะนอนนี่พี่น้อง อืม นอนนี่เลย วาสนาบ่ได้นอนรีสอร์ทบ้านแพงดอกคอย เขาเตรียมตั้งแต่เดือนมีนาคน มันจะมาจองหมู่บ้าน
พี่สนิทพี่สนิทไล่มาว่าได้ได้ห้องพักแล้ววางสิ
ไผ่
พี่สนิท
บ่ เออแล้วมากินตำบักหุ่งนะ พี่สนิทกับพี่สุ เอฟซีแฟนคลับนี่กับฟันฟันแท้คือกันเด้ เดินทางไปซ้ายพ่อเพิ่นเรื่อย เพิ่นอยู่หนองคายพี่น้อง ก็ยังเดินทางมาร่วมเกือบสามร้อยโลเด้มาบ้านแพง สอนนี่พระลานไส้
ไปเยกินน้ำ
ฮะ
ไปกินน้ำ
ไปหาตัวลูก คือเราจังสั้น <laughs> ซะใจสุดสิใส่ให้กูแล้วนี่เลยติ โอ้ยอากาศดีมื้อนี้บ่มีฝนเบิ่งแล้ว เพราะว่าอากาศดีเมฆค่อนข้างน้อยท้องฟ้าโปร่ง โกมินก็มาฮอดแล้ว พี่น้องมาแล้วถ้าแมวลาก็พอได้เบิ่งเด้อพี่น้องคุณ โอ้ยโสมโอที เดี๋ยวจะนอนสิพาพี่น้องไปทักทาย เอฟ ซี แฟนครับเดินทางมาจากทั่วสารทิศ เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อมาด้วยหัวใจดวงเดียวกันมาเพื่อส่งกำลังใจ เพิ่มพลังให้กับลูกสาวอุ๋งอิงเพียนเพลงละกะอ่าลูกๆหลานๆชาวคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคน ก็ถือว่า กล่าวคำขอบคุณแทน บอสโจนำ ขอบคุณพี่น้องที่ ยังหักยังหวังดีและยังเหนียวแน่นครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องสำหรับคลิปนี้กติจากลาลาจากพี่น้องไปก่อนแล้วมาพอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง ข้าวเดียวซ้ำนี้สำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ